ยายเทพก็จะแบบว่าเห็นเขางอกออกมาแล้วก็จะทำไม่ลงเนาะ ปล่อยให้เขาเติบโตมาแล้วก็ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ปลูกอะไรก็พอได้กินเนาะจ้ะ แต่พื้นที่น้อยก็ปลูกใส่กระถางเอายายเทพอยู่ที่ร้านแล้วก็ มีที่ปลูกเล็กน้อยพอได้ เอ่อได้ปลูกได้กินเนาะ นี่มันเกิดติ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีผัก